ใส่บาตร
ชีวิต
แต่ละคน
กลับก่อนนะคะ
มาเดี๋ยวพี่ไปออก
พี่ไปก่อนนะ
ไปรับอีกทำเกิน2 ทุ่มกว่าจะกลับมา กินอีกปีก่อน
แต่ละหายากวางเลยครับผม
เดี๋ยวเอานี่ก็ได้ นี่นี่นี่สิขออยู่นี่เอาปากขอโทษเด้อขอโทษเด้อยาย ขอโทษเด้อค่ะ อย่าปากอย่าปากสิขออยู่ไหนล่ะ
เต็มยามเลย
เต็มน้ำอยู่ในยืมไปเหรียญไผ่กันเลยนะ
อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเลข
อย่าเฝ้าบอก
ครับ
สามตัวเลย อนุญาต แต่พรรษาหนึ่ง ค่อยสิก
เอาได้อะไรกันดีกันล่ะ
เอา
กลางจอง ใช่กว่านี้ เนี่ย
มาใกล้เลยมาใกล้เลย
ว่าจะใส่ของครับ นี่ สาธุ
ขอแน่ ขอแน่ตัวเลขนะฝันบ่ฝันบ่
ได้ฝันเลยครับ
ฝันเด้อฝันได้เลขตามของไม่สิฝันตรงไหนโง่เด้
เอามาตะกร้าไป เอาเลย
หลายๆเลย
มาเป็นพวง
สวยไหมกัน โอ้ยยองสิอันสวย อันสวย
พอครับพอ เดี๋ยวพอ
โอ้ยมันจะสวยมันจะสวย นี่พาเขาเลยพาลงเลย เจิดต้องสะบัด
เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้า ได้เบิ่งคลิปแล้ว คลิปพระชินจัง เพิ่นบวชแล้วแล้วเนาะจ้า เพิ่นก็ออกมาให้ญาติโยมใส่บาตร ใส่บาตรพระใหม่นี่ เพิ่นว่าได้บุญหลายหลายเด้อจ้า เพราะว่าพระบวชใหม่เพิ่งออกจากโบสถ์นี่ พระองค์นั้นจะเป็นพระที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง บ่ทันได้ตียุงตีมด บ่ทันได้ฆ่ายุงฆ่ามด ก็สิเป็นพระที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ ผู้ใดได้ใส่บาตรก็สิได้บุญหลาย เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะจ้า ความโบร่ำโบราณเพิ่นว่า สะออนหลาย สะออนหลายจ้า สะออนญาติโยมแขก เอฟซี ไปรอใส่บาตรหลายบักอย่างคัก นอกเหนือไปจากนั้น สะออนเงิน เกล็ดเงินเกล็ดทองแหมจ้า ที่เพิ่นโปรยน่ะแหม โปรยเกล็ดเงินเกล็ดทอง โอ้ย ก็ว่าแม่นสิฆ่ากันแย่ง <laughs> บ่ว่าผู้เฒ่า บ่ว่าเด็กน้อยแย่งกันจ้า บัดตอนเงินเหรียญโปรยไปก็บ่เท่าใดดอก บัดเงินแบงก์เงินใบน่ะแหมจ้า โอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นเพิ่นแย่งกันบ่ เด็กน้อยกับผู้เฒ่า เป็นตาอีโตนคัก ว่าแม่นเงินใบนั้นสิขาดถิ่มเนาะ ขอให้ได้บุญหลายๆ เนาะจ้า ญาติโยม เอฟซี พระชินจังที่เพิ่นเฮ็ดเกล็ดเงินเกล็ดทองมาให้เนาะ มาให้พระชินจังเพิ่นโปรยตอนออกจากโบสถ์ใหม่ๆ สาวบึงกาฬเห็นแล้วก็สะออนนำเพิ่น อนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นเนาะ สะออนแม่ๆ เอฟซี เอาเงินมาโปรย โอ้ย แบงก์หั้นแหม เป็นตับเป็นตับอยู่ ให้ได้บุญหลายๆ เด้อจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สาวบึงกาฬก็เอามาให้เบิ่งส่ำนี้แหละจ้า เบิ่งคลิปไปนำกัน สาวบึงกาฬก็สะออน สะออนความยิ่งใหญ่ของพระชินจัง ที่เพิ่นบวชยิ่งใหญ่เหลือเกิน แม่ๆ เอฟซีก็ให้การต้อนรับฮักแพงเนาะ พระชินจังเพิ่นก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี เข้ากับแม่ๆ FC ได้ดี เห็นแม่ๆ FC เพิ่นก็ทักทายเนาะ แม่ๆ FC ก็ฮักก็แพงหลาย มาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย นครปฐม มาเบิด ไปร่วมงานอยู่ 3 มื้อ วันที่ 9 10 11 เนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ 11 เป็นมื้อสุดท้ายที่เพิ่นบวช เข้าโบสถ์ อุปสมบทเรียบร้อยจ้ะ ต่อไปนี้ก็ปฏิบัติธรรม บ่มีหยังหลายจ้ะ คลิปนี้สาวบึงกาฬกะเอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า